สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับ ลุงเนตรกับป้านางวันนี้ พามาเที่ยวน้ำโขง ตอนนี้ก็ 4 ทุ่ม ยังไม่ถึง 4 ทุ่มดีนะครับ ประมาณ 3 ทุ่ม <laughs> 3 ทุ่ม กี่วะ 55 3 ทุ่ม 55 ก่อน เออ 3 ทุ่ม 55 เนี่ย คือ ยังไม่ถึง 4 ทุ่ม <laughs> เพราะอะไรครับ ลุงเนตรจำผิดจำถูก ผู้แหงนมันเยอะ <laughs> พอดีป้านางอยากมาเที่ยวน้ำโขง ก็เลยพามาเที่ยวครับ วันนี้วันพระ ลุงเนตรเลยไม่ออกไปทำคลิป สวัสดี FC แล้วก็เพื่อนๆ ที่อยู่ สปป.ลาว แล้วก็ต่างประเทศทุกๆคนนะครับ แล้วก็ในประเทศไทยเราเนี่ย ลุงเนตรสวัสดีนะครับ ลุงเนตรเป็น พูดไม่เก่ง เพราะอะไรพูดไม่เก่งวะ เพราะว่าหน้ากล้องเนี่ย <laughs> อีกอย่างหนึ่ง มาอยู่หลังกล้องอีกอย่างครับ พูดไม่เก่งครับ พูดไม่เก่งจริงๆ วันนี้ป้านางอยากมาเที่ยวน้ำโขง ลุงเนตรเลยพามา ฝั่งที่เห็นเนี่ยครับ เป็น สปป.ลาวนะครับ น้ำโขงจะกั้นขวางไว้ เนี่ย ขวางไว้ตรงนี้เลย ไฟมอมแมบมอมแมบมอมแมบเนี่ย เป็นฝั่ง สปป.ลาว สวัสดีพี่น้อง สปป.ลาวนะครับ เราก็ห่างกันไม่ไกลหรอกครับ น้ำโขงเนี่ยมันกั้นไว้นิดเดียวเอง กั้นไว้ประมาณคืบหรือศอกนี่เอง <laughs> เดี๋ยวก่อนจะคุยอะไร ขอบึกหน่อย บึก เพราะว่าวันนี้มากับป้านาง วันนี้วันศีลหรือว่าวันพระ ลุงเนตรเลยไม่ไปทำ ขอยอกหน่อยครับ ยอก บึก บึกเนี่ยไม่ใช่น้ำใสๆ แต่เป็นน้ำมีฟอง วันนี้ลุงเนตรขอหน่อยหนึ่ง เบาๆครับ เบาได้เบา เบาได้เบา ยอก บึก ป้านางก็เหมือนกัน <laughs> อ้าว ป้านาง บึก ตัวตนของลุงเนตรจริงๆก็เป็นแบบนี้ครับ ไม่ได้ไปไหน ชอบการสนุกสนาน ป้านางก็แบบนี้ครับ ป้านางก็แบบเนี้ย เราไม่ได้กินกันเป็นกิจวัตรประจำวัน แต่ว่ามันเป็นความสุขส่วนตัวครับ สำหรับลุงเนตรกับป้านางก็แบบเนี้ย อยู่บ้านก็ยอก
นานๆที
นานๆที เฮ้ย นานๆที
นานๆที
นานๆที วันนี้ดวงจันทร์หรือว่าพระจันทร์ก็ โอ้โห เต็มเลยนะครับ เต็มดวง แต่ว่าเรามองไม่เห็น แต่เห็นชัดๆคือฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งที่ไฟมอแมบมอแมบเนี่ย มันเป็น เขตของ สปป.ลาว FC ลุงเนตรก็เยอะนะครับ ฝั่งโน้น สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ผม สปป.ลาว สวัสดีทุกๆ คนนะครับ สวัสดีสายบึก <laughs> ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มตรงละ 4 ทุ่มตรงแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ลุงเนตรเลยพากันมาเที่ยว มาแอ่ว อู้ง่ายๆ อู้ง่ายๆ ตอนนี้ลุงเนตรอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำ สามเหลี่ยมทองคำ ป้านางไปเอาอะไรไม่รู้ ลุงเนตรก็ไม่รู้อะ พูดนะ คงจะเป็นของล้างคอ โทรศัพท์อยู่บนนี่ โทรศัพท์อยู่บนนี่ เออ เอาแมงมาอะ เอามาพี่ มาออกบนนี้ เนี่ยครับ บรรยากาศบ้านเรา บรรยากาศฝั่งไทยกับฝั่ง สปป.ลาว ก็สวยนะครับ สวยมาก ฝั่งโน้นเนี่ยจะเป็นไฟเต็มหมดเลยครับ แจ้งลึ่งครับ แจ้งลึ่ง ฝั่งไทยเนี่ยเงียบกริบ แล้วก็ขออภัยสำหรับ FC แล้วก็เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ลุงเนตรกับป้านางเนี่ย ไม่ได้ใส่หน้ากาก ไม่ได้ใส่แมส เพราะว่าลุงเนตรอยู่สองคน ถ้าจะให้ใส่แมสใส่หน้ากากเนี่ย เวลานอนก็ต้องใส่ครับ <laughs> ไม่ใส่ครับ ไม่ใส่ เพราะว่าอยู่สองคน ไม่มีใครอยู่รอบเลย ตอนนี้ก็ดึกแล้วครับ ลุงเนตรเลยมาเที่ยวเชียงแสน อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย เขตสามเหลี่ยมทองคำ น่าจะรู้จักกันดีนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ย มันมีแค่น้ำโขงกั้น ไม่ไกลเลย น้ำโขงไม่เคยขวางกั้น น้ำจันไม่คดโกงใครนะครับ แค่นี้เอง ไม่ไกลครับ น้ำโขงก็ไม่ไหลเลย ลุงเนตรดูแล้วไม่ไหลเลย มันนิ่งมาก มันไม่รู้เป็นเพราะอะไร มันนิ่งมาก นิ่งมาก แต่ไฟฝั่งโน้นเนี่ยแจ้งสว่างมากครับ สว่างมาก ลุงเนตรมาชมบรรยากาศกับป้านาง วันนี้วันพระหรือว่าวันศีล วันที่ 23 ครับ 23 สิงหาคม ตอนนี้ลุงเนตรนั่งอยู่ที่เนี่ย ลุงเนตรลงคลิปดักอะไรนะ ปักเบ็ดกบ วันนี้ลุงเนตรลงคลิปปักเบ็ดกบไป เพราะว่าเมื่อวานนี้ลุงเนตรไปปักเบ็ดกบ แล้วก็พรุ่งนี้ลุงเนตรจะลงคลิปล่อปลาไหลครับ หลังจากที่ลุงเนตรปักเบ็ดกบเสร็จเนี่ย ลุงเนตรก็ไปล่อปลาไหล เพราะว่าน้ำเหมืองมันแห้ง น้ำเหมืองมีเส้นเดียว มันแห้ง ลุงเนตรก็เลยไปหาล่อปลาไหล ก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจลุงเนตรด้วยนะครับ ลุงเนตรก็หาอยู่หากินแบบเนี้ย วันนี้มากับป้านาง พาป้านางมาดูน้ำโขง ป้านางอยากเห็นน้ำโขงครับ <laughs> แล้วฝั่งโน้นน่ะ ฝั่งพี่น้องเรา สวยมากครับ น่าจะรู้ฝั่งน้ำโขงกับฝั่งไทยเนี่ย ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมทองคำ ฝั่งโน้นก็น่าจะเป็น สปป.ลาว FC สปป.ลาว สวัสดีครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกๆ คนที่ให้กำลังใจลุงเนตรนะครับ ขอบคุณมาก แต่ตอนนี้พูดไปพูดมา ลุงเนตรปวดท้องฉี่ ขออนุญาตนะครับ ขอฉี่ครับ ขอเยี่ยว <laughs> ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ ลุงเนตรขอฉี่หน่อย เฮ้ย หมู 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 หมูอ้วน โอ้ พระจันทร์สวยครับ พระจันทร์สวย แต่ลุงเนตรถ่ายไม่ให้เห็น แต่ลุงเนตรถ่ายไม่เห็นเลย โอ้ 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 โอ้ย ลุงเนตรก็ไม่ได้ไลฟ์สดบ่อยนะครับ ครั้งนี้ครั้งแรกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย ไม่ใช่ครั้งแรก ครั้งที่สองที่ลุงเนตรไลฟ์สด ไลฟ์สดครั้งนี้ลุงเนตรก็ขอสวัสดีแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็ FC ทุกๆ คนนะครับ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจลุงเนตรด้วยตลอด แล้วก็ติดตามรับชมให้กำลังใจลุงเนตรได้ดีตลอดมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น สปป.ลาว FC จากต่างประเทศ แล้วก็ FC จากประเทศไทยเรา ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs> ขาดไม่ได้ มันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ชอบใครชอบมัน เรื่องพุงแหงนเนี่ย ลุงเนตรวันนี้มาก็เอาอันนี้มาด้วย แต่วันนี้น้ำฟอง ทุกครั้งจะเป็นน้ำใสๆ ของมันแรงครับ <laughs> น้ำใสๆ นี่ของแรง ของแรงมาก วันนี้เลยป้านางจะกินด้วย ก็เลยเอาแบบนี้มาครับ น้ำมีฟอง บึก เบาได้เบานะครับ เบาได้เบา ยอก <laughs> อันนี้ไม่ขาครับ <laughs> ปะนางมาบนเนี่ย ขึ้นมาบนเนี่ย ปะนางส่งอะไรไม่รู้ลุงเนตรก็ไม่รู้ ส่งอย่างเงี้ยกิ๊ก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 เงี้ย ส่งหากิ๊กหรือเปล่าลุงเนตรก็ไม่รู้ โทรศัพท์เนี่ยตัวใครตัวมันครับลุงเนตรไม่เคยก้าวก่าย แต่วันนี้พา FC มาดู บรรยากาศสองฝั่งโขง ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ลุงเนตรนั่งเนี่ยเป็นฝั่ง ไทยเราฝั่งโน้นเป็นฝั่งสปป.ลาว ไม่ไกลกันครับห่างนิดเดียว แต่ฝั่งโน้นเนี่ย ตอนนี้ลุงเนตรดูแล้ว บรรยากาศสวยงามมากครับ ข้างๆตลิ่งริมน้ำโขงเนี่ย ประดับไฟสวยงามมาก อย่างที่เห็นในโทรศัพท์นะครับมันอาจจะมองไม่กว้าง แต่ก็สวยครับลุงเนตรดูสวยมาก ตอนนี้ก็อาศัยดูบรรยากาศฝั่งโน้นแหละครับ <laughs> ลุงเนตรอาจจะพูดเยอะนะครับลุงเนตรอาจจะพูดเยอะ ในคลิปก็อาจจะพูดเยอะ เพราะว่าลุงเนตรเป็นคนชอบคุย ชอบพูดชอบหัวเราะ เป็นคนอารมณ์ดีไม่เครียดนะครับ ไม่ต้องเครียดมัน อู้ไปอู้มาก็ไม่ต้องเครียดมันพูดกันง่ายๆพูดกันสนุกสนุกตัวตนลุงเนตรก็เป็นแบบนี้ครับ พูดกันง่ายๆพูดกันตรงๆสนุกสนุก บางคนก็อาจจะว่าลุงเนตรพูดตรงไป แต่ชอบพูดตรงๆมันสนุกครับมันคือมันมีความจริงใจครับ สำหรับ FC นะครับลุงเนตรก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณ FC ทุกๆคนที่อยู่สปป.ลาว หรือว่าต่างประเทศออสเตรเลียสหรัฐมีเยอะแยะมากมายครับขอบคุณมาก ที่คอมเมนต์แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรแต่ลุงเนตรเสียอย่างเดียว บอกตรงๆลุงเนตรเสียอย่างเดียว ลุงเนตร ตอบภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องครับภาษาอังกฤษเนี่ย ลุงเนตรตอบไม่รู้เรื่อง เวลา FC หรือว่าเพื่อนๆคอมเมนต์มาเนี่ย ลุงเนตร thank you อย่างเดียว thank you <laughs> thank you thank you คือว่าขอบคุณอย่างเดียวครับ เพราะว่า ภาษาไทยลุงเนตรยังตอบไม่ค่อยได้เลย <laughs> เฮ้ยป้านางไปไหนวะ ป้านาง มา ขึ้นมาบนเนี่ย โอ้ขึ้นมาบนเนี่ย FC เห็นมาขึ้นมาขึ้นบนนี่ขึ้นมาบนนี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ป้านางก็เป็นอะไรไม่รู้ ขึ้นมาบนนี่ ป้านางเนี่ยคู่ชีวิตลุงเนตรครับคือ แกเป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายๆขึ้นไม่ได้ตามอายุไขครับ <laughs> ต้องดึงมือขึ้น อ้าวขึ้นมาแล้วก็ยอกบึก อย่าไปซีเรียสครับ การทำ YouTube เนี่ยลุงเนตรก็ ไม่มีคอนเทนต์อะลุงเนตรจะทำอะไรก็ทำ ส่วนมากลุงเนตรชอบ อะไรลุงเนตรก็จะทำแบบนั้นนะครับ ทำอะไรก็จะทำแบบนั้น ชอบอันไหนก็ทำแบบนั้น ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย มีหลายคอมเมนต์นะครับ เวลาลุงเนตรไปปักเบ็ดเนี่ย บอกว่าโอ้ยรถนี่มันดังเกินไปหรือเปล่าไปโน่นแล้ว บอกว่า ลุงเนตรเนี่ย เอาปลาไปเกาะเบ็ด <laughs> ไม่รู้จะไปทำอะไร ไม่ใช่ อะไร ปะนางตาหวานมากครับตัวเนี้ย ยอกไปหลายโบก เนี่ยโบกเนี่ยมันเป็นโบกใหญ่ๆเลยนะครับ <laughs>
รับ รับ
เพราะว่า ตอนเนี้ย กี่โมงวะเนี่ย สี่ทุ่ม 10 นาที ลุงเนตรอยู่น้ำโขงแล้วก็อยู่อำเภอเชียงแสน สามเหลี่ยมทองคำ FC สปป.ลาวน่าจะรู้นะครับรู้จัก สามเหลี่ยมทองคำกับน้ำโขงแล้วก็เชียงแสน มันใกล้กันนิดเดียว ใกล้กันนิดเดียวครับ ก็ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดนะครับลุงเนตรกับนางก็ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดจากโควิดแล้วก็ ปลอดภัยปลอดภัยแล้วก็เดินดำเนินชีวิต ขอให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วก็คิดสิ่งไหน ขอให้สมปรารถนา บางทีลุงเนตรกับนางเนี่ย อาจจะทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง แล้วก็ อู้กันตรงๆง่ายๆอ่ะอู้กันตรงๆ FC อ่ะอยากให้ลุงเนตรเนี่ยกับนางเนี่ยทำคอนเทนต์หรือว่า อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับการทำเมนูอาหาร แต่ลุงเนตรกับนางเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาตรงกันเนาะ
เวลาว่างไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกันไม่ตรงกันครับ ลุงเนตรเลยไม่ค่อยทำเมนูเกี่ยวกับอาหารลุงเนตรจะเน้น เกี่ยวกับการหากิน ว่างก็จะมาทำด้วยกันแต่บึกเนี่ยบึกทุกวัน ลุงเนตรกับนางเนี่ยไม่ใช่ว่าติดนะครับคือมันเป็นความสุขส่วนตัวคนที่กินจะรู้คนที่กินจะรู้
แก้หลังแก้ว
ฮะ
แก้หลังแก้แอว
แก้เจ็บหลังเจ็บแอว <laughs> อย่างที่ลุงเนตรบอก ปะนางกูรู้ใจรู้ใจดีมากอ่ะก็รู้ใจก็ยอกอ่ะยอก บึก
รับ
ปะนางใครรับ
จะรับแล้ว
ใครรับคือว่าอยากง่วงนอนเพราะว่ามันดึกแล้วครับ วันนี้วันพระวันศีลลุงเนตรเลยไม่ออกหากิน แต่คลิปลุงเนตรทุกคลิปเนี่ยลุงเนตรจะบอกไว้เลยว่า เป็นคลิปสดตลอดคลิปสดตลอดและมีปะนางเนี่ยเคียงข้างที่เป็นคนเข้าใจมากลุงเนตรจะออกไปทุกครั้งก็ดึกๆกลางคืนน่ะเข้ามาบ้าน บางทีก็9 โมง 10 โมง 11 โมง 12 โมงเที่ยงคืนตี 3ก็มี ลุงเนตรจะพยายามทำคลิปทุกอย่างให้เพื่อนๆ แล้วก็ FC ได้รับชมกันครับ รับรองได้ว่าเป็นคลิปสด ไม่ปรุงแต่งครับ ไม่มีปรุงแต่งสักอย่างเลย ทำยังไงก็ได้ทำอย่างนั้นแหละ ได้ก็ว่าได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ แต่ผู้แหงเนี่ยของจริง ปากเป็ดก็ของจริง ทุกอย่างของจริงหมดครับ แล้วก็มันมีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่เข้ามาแบบบั่นทอนจิตใจลุงเนตรเฮ้ยวันนี้พูดเยอะไปหรือเปล่าวะ
เยอะอยู่
เยอะเยอะไปปานาบอกพูดเยอะไป
เยอะอยู่เยอะอยู่
แต่มันมีความสุขครับ วันนี้ได้ปล่อยผีปล่อยเพจปล่อยเพจปล่อยผี ได้ออกมาแอวออกมาเที่ยว เพราะว่าทุกครั้งทุกวันเนี่ยอยู่กับทุ่งนา ก็ไม่รู้จะไปหากินทางไหนก็ไปทุ่งนาครับ วันนี้ป้านางชวนมาเที่ยวชวนมาแอวก็เลยขี่รถเที่ยวเที่ยวเที่ยวกันมาเนี่ย มาเชียงแสน มาเจอบรรยากาศตรงเนี้ยก็เลยถ่ายให้ดูกัน ขอบคุณ FC ทุกๆคนนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรอย่าว่ากันนะครับ ตัวตนจริงๆก็เป็นแบบเนี้ยเหมือนในคลิปนะครับ ยอกก็ยอก บึกก็บึกไอ้ยอกยอกยอกมาปะนางก็มายอกตั้มเดียวลุงเนตรอมได้ยอกก่อน บึก เบาได้เบานะครับ เอาอย่างนี้ พูดง่ายๆ โควิดหาย โควิดไม่มี FC คนไหนอยากมาเที่ยวหาลุงเนตรมาได้ครับ มาได้จริงๆ ไม่ได้พูดเล่น มา แต่ต้องรับให้ได้นะครับ ว่าสภาพเป็นของลุงเนตรเป็นแบบไหนนะครับ ต้องรับให้ได้ ลุงเนตรไม่ใช่คนที่มีตังอะไรที่ แต่ลุงเนตรจะเป็นชีวิตแบบนี้ต้องรับให้ได้นะครับ หาอยู่หากินตามธรรมชาติเรา แต่ลุงเนตรมั่นใจทุกๆคนเนาะมั่นใจเนาะมั่นใจว่าที่ FC เราเนี่ยที่มาติดตามเราไม่ได้ดูถูกน้ำใจเขา เขาต้องยอมรับเราได้ งั้นเขาไม่ติดตามเราหรอก ลุงเนตรก็หากินแบบนี้ครับ หากินแบบทุกๆวันเนี่ย แต่ก่อนลุงเนตรทำงานขับรถ แล้วก็ช่วงโควิดมาเนี่ยลุงเนตรเลย หยุดขับรถ ก็มาทำ YouTube เนี่ยครับ ก็รายได้ไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรเยอะแยะ สู้ทำงานไม่ได้ครับทำงานดีกว่าพูดไปพูดมาก็เหนื่อย พูดเยอะ
พอแล้วเหรอ
ฮะ จะไปไหน
บ้าน
ป้านางอยากปิ๊กบ้านแล้วครับ ก่อนจะปิ๊กบ้านนะครับลุงเนตรก็ขอบคุณแล้วก็ อะไรอ่ะ พูดไม่ออกจากใจนะครับ จากที่ลุงเนตรเริ่มจากศูนย์มา เริ่มจากศูนย์เลย ขึ้นมาตรงนี้ได้ มี FC ติดตาม มีคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเยอะแยะ แล้วก็โดยเฉพาะ FC จากสปป.ลาว หรือว่าออสเตรเลียต่างประเทศสหรัฐมาหลายๆ FC ครับ หลายๆเยอะแยะมากมายเยอะแยะมากมายลุงเนตรก็ขอบคุณ โดยหน้าที่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับลุงเนตรกับปนางครับ เพราะว่าที่อยู่ได้ตอนนี้ ก็จาก เพื่อนๆแล้วก็จากน้ำใจเพื่อนๆแล้วก็ FC ทุกๆคนที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจลุงเนตร มันก็มีบางคอมเมนต์นะครับที่บั่นทอนจิตใจกัน <laughs> ก็ไม่เป็นไรเนาะ วันนี้ก็ลงคลิปกันไป ลงคลิป ปะเบกบ ลงเสร็จก็ออกมาเนี่ยวันนี้ลงดึกหน่อยวันนี้ลงดึกหน่อย FC น่าจะ FC ที่เข้าไปดูน่าจะรู้ครับ วันนี้ลุงเนตรลงดึกหน่อย มันทำยากครับ ทุกวันนี้ทำยาก กว่าจะทำได้ แล้วก็จะมีคนเข้ามา ให้กำลังใจก็ลำบากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจลุงเนตรวันนี้พูดเยอะหน่อย เพราะว่าอาจจะ
แหงน
ก็รู้อยู่
แหงนนัก
ไอเนี่ย มันบึกเข้าไปแล้วอ่ะ พูดเยอะ <laughs> แต่พูดออกจากใจนะครับ ลุงเนตรเป็นคนง่ายๆ แล้วก็ติดดินสุดๆชอบครับเพราะว่าชีวิตลุงเนตรก็เป็นแบบเนี้ยออกไปทุ่งนาจะมีความสุขมากครับ ขาดไม่ได้ก็พุงแงนเอาปนางโยกก่อนบึก เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับมันดึกแล้ว
จะไหว
ไม่ไหวแล้วปนางไม่ไหวแล้ว บึกละ ปนางบึกแล้วครับปนางตาหวานแล้วครับ มา เบาได้เบานะครับลุงเนตรไม่สนับสนุนเรื่องพุงแงน ขออภัยนะครับวันนี้ขออภัยมากๆขออภัย FC ขออภัยทุกๆคน เบาได้เบา ยอก บึก ลุงเนตรกลับบ้านก่อน แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับลุงเนตรกลับบ้านได้แน่นอน เอ๊ะระยะทางจากนี่ไปบ้านเฮากี่โมงวะกี่กิโลวะ
30 กิโล
30 กิโลครับ ไม่ไกล รับรองว่ากลับบ้าน รับรองว่ากลับบ้านได้แน่นอน
ถึงบ้าน
ยอก
ถึงบ้านแน่นอน
บึก มันมีแล้วนี่ โอ้
พอแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณ FC ทุกคนนะครับสวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศ ไหนก็ ไทยลาวเนาะไทยกับลาวครับไทยกับสปป.ลาวขอบคุณครับลูกเน่กับ โอ้ยลิ้นมันทำไมแข็งอย่างนี้วะลุงเน่กับมานางลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเจอกัน พรุ่งนี้ครับ หล่อปลาไหล <laughs> เฮ้ย แล้วปิดตรงไหน <laughs> ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่มาคอมเมนต์ ลุงเนตรปิดตรงไหนวะเนี่ย
ตกลง